สวัสดีค่ะ อันนี้ก็ อ่า มากินคั่วกลิ้งเป็ดนะคะ คั่วกลิ้งเป็ด นี่ เป็นสูตรของ ภาคใต้แท้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทั้งพริกแกงทั้งเครื่องเคียง อันนี้เป็นเนื้อเป็ดเป็ดนะคะ นี่ นี่นะคะ ไหม แบบว่าใส่พริกไทยอ่อน ทั้งพวง สุดยอด แล้วก็ ถ้ากินของเผ็ดก็ต้องกินผักด้วยผักสด ผักสดก็มีหลายอย่างมากเลย อันนี้ เอ่อ ลูกเหรียง อันนี้ก็แตงกวา ส่วนอันนี้เป็น อ่า หัวปลีนะคะ หรือว่าปลีกล้วย เยอะเลยค่ะ ผักเยอะแยะเลย อันนี้เป็นยอดหมุย ที่หน้าบ้าน <laughs> แล้วก็อันนี้นะคะ เป็นผักกระเฉด ส่วนอันนี้ก็เป็นผักน้ำที่หลังบ้าน ลอยกินไปบ้างแล้ว เนี่ยค่ะ ไหม อันนี้เป็นผักสดออร์แกนิกนะคะ ไม่ได้ใส่ยาไม่ใส่อะไรแน่นอน เดี๋ยวจะลอง ชิมคั่วกลิ้งแล้วก็ ผัก บอกเลยว่ากินกับข้าวเผ็ดนะ ถ้าขาดผักอ่ะไม่ได้ มัน มันเหมือนขาดอะไรไปสักอย่าง อันนี้เป็นเป็ด กับหัวข่า หั่นหัวข่านะคะ หั่นหัวข่าแบบว่าใส่แบบ หั่นบางๆ แล้วก็ใส่ลงไป พริกแกงก็โขลกเอง พริกไทยสด ขาดไม่ได้เลยก็คือใบมะกรูดนะคะ วันนี้ก็กินกับข้าวอย่างเดียวค่ะ เพราะว่า ชีวิตปกติของคนนะคะ แบบคนทั่วไปอ่ะ คือกับข้าวอย่างเดียวเขาก็โอเคแล้ว กินแบบ อิ่ม อืม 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 อร่อยนะ อืม อันนี้ลูกเหลียง อืม กินแล้วก็เหลือนี่ไว้ อืมกรอบ รสชาติลูกเหลืองนะ ไม่เหมือนกับสตอนะคะ อันนี้ก็หวานมันแหละแต่ว่าสตอสตอจะหวานแล้วก็มันกว่า อันนี้ก็อร่อยเหมือนกัน คนละแบบกัน อืม อันนี้ยอดหมุยหน้าบ้าน เวลากินก็ <laughs> ส่วนนี้ก็ ปลีกล้วย หลังบ้าน ผ่าแบบนี้นะคะ นี่ผ่าแบบนี้ ผ่ากิน เนี่ยใส่พริกไทย ใส่แล้วก็กินด้วยนะคะพริกไทย ถามถึงความเผ็ดนะ บอกเลยว่าเผ็ด อืม แล้วก็เอาอันนี้ออก อืม ก็หวานหวานฝาดฝาด ต้องกินแบบว่าพริก เยอะๆ จะได้ อร่อยๆ ปลีกล้วยนี่ออกจะขมแล้วนะคะ เพราะว่าเก็บไว้ตั้งแต่เมื่อวาน เหมือนจะขมแล้ว อันนี้พริกไทย แล้วก็เช็ด อืม เผ็ดขึ้นหู รูดแบบนี้ก็ได้ ดูพริกแกงอ่ะ คั่วกลิ้งอ่ะ อืม อืม เผ็ด เผ็ดแต่อร่อย เพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องปกตินะคะ เพราะว่า กินเผ็ดแล้วมันก็จะแบบ เหงื่อแตกแบบนี้แหละ ซึ่งก็กินได้เป็นเรื่องปกติของคนที่นี่ ยิ่งเผ็ดยิ่งอร่อย ค่ะ เผ็ดอ่ะ ยิ่งเผ็ดยิ่งต้องกิน แตงกวา กรอบ รสชาติเป็ดนะคะ แยกกันไม่ออกเลย กับเนื้อวัว กินเหมือนกันมาก ใบมะกรูดอะไรก็กินไปเลย สมุนไพรทั้งนั้น อืม พริกไทยอ่อนเนี่ยอร่อย เผ็ด อันนี้นะคะ ไม่ทราบว่าที่อื่นมีไหม หรือว่าคนรู้จักเยอะหรือเปล่า เพราะว่า ตอนที่เราไปอยู่กรุงเทพแบบ เราไม่เคยได้กินนะ อันเนี้ย เราอาจจะหาซื้อไม่ได้เอง หรือว่าไม่มีคนขาย ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ เขาเรียกอันเนี้ย อืม ลูกเหรียง ถ้าภาษาใต้ก็ ลูกเรียง ไอ้น้ำมูกน้ำตา น้ำหูไร เพชรไดแดงออก หญิงเพชรหญิงลองกิน อืม กินแตงกวา แตงกวาช่วยลดความเผ็ดได้ อันนี้ไม่ได้เผ็ดแบบว่า เหมือนพริกนะ มันเผ็ดแบบเผ็ดร้อน เริ่มเริ่มเผ็ด ค่อยๆเผ็ดขึ้น เผ็ดขึ้นเรื่อยๆ เผ็ดแบบเผ็ดแบบ ไม่ได้เผ็ดแสบลิ้นนะ เผ็ดร้อน ร้อนพริกแกง ตำเอง อันนี้เอาแต่เนื้อนะคะ ไม่มีกระดูกเลย แล้วก็ ในจานนี้ไม่ใช่เป็ดอย่างเดียวนะคะ มีหัวขาด้วย ได้แรงอก เผ็ดชิด คนเป็นโรคกระเพาะอย่ากินนะคะ จะปวดท้อง เผ็ด เผ็ด กินไปด้วย ผักในวันนี้นะคะ ชอบที่สุดเลย ก็คือลูกเหลียง แล้วก็ ดูเหืออืม อืม ดูเหงื่อเห็นไหม ซิบซิบ อิ่ม อิ่มมากแล้วก็อร่อยด้วย ผักในวันนี้นะคะ ก็มีหัวปลี อ่า แตงกวา ผักน้ำ แล้วก็ เอ่อ กระเฉด แล้วก็ ยอดหมุย แล้วก็ลูกเหลียง ที่ชอบ ที่สุดในวันนี้ก็คือลูกเหลียง กับยอดหมุย อร่อยกินกับแกงนี่สุดยอด ส่วนที่ไม่ชอบ ปลีกล้วย มันขม มันขมมากอ่ะ ปกติจะไม่ขมแบบนี้นะ รอบนี้คงจะตัดตั้งไว้ เพราะว่า ตัดตั้งไว้ตั้งแต่เมื่อวาน แนะนำนะคะ กินข้าวให้เสร็จก่อนถึงจะกินน้ำ เพราะเวลากินน้ำเข้าไปแล้วจะเพิ่มความเผ็ด ของ อ่า ความเผ็ดของแกงอ่ะ เพราะฉะนั้นกินให้เสร็จแล้วก็กินน้ำ ก็คือหายเผ็ดก็คือจบ อันนี้ก็อิ่มแล้วนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่อยากรับชมอยากติดตามอาหารเกี่ยวกับของอาหารของคนใต้นะคะ เช่นผลไม้ของกินเล่นกับข้าวพื้นเมืองคือทุกอย่างอะค่ะ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ ว่าอยากดูอะไร บางคนอาจจะได้ยินมาว่าอันนี้เป็นแบบนี้อันนี้เป็นแบบนั้นแต่ไม่เคยเห็นก็บอกมาก็เดี๋ยวจะไปหาแล้วก็ไปเอามาให้ชมเนาะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้หน่อยนะคะ จะได้แบบมีแรงทำคลิปเยอะๆ <laughs> บ๊ายบาย